ขอมไม่ใช่เขมรจริงหรือ นักวิชาการหลายท่านให้นิยามว่า เขมรคือชื่อที่ชาวกัมพูชาใช้เรียกตนเองมาตั้งแต่สมัยโบราณ ปรากฏในศิลาจารึกตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 ว่ากะเม หรือขแม ซึ่งพัฒนามาเป็นเขมรในภาษาไทย ส่วนคำว่าขอมไม่มีอยู่ในภาษาเขมร คำนี้เป็นคำที่กลุ่มคนไทย หรือไต ใช้เรียกกลุ่มชน หรือวัฒนธรรมที่นับถือศาสนาฮินดูและพุทธมหายาน เช่น ละโว หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและจิตรภูมิศักดิ์เห็นตรงกันว่า ขอม เป็นคำเรียกทางวัฒนธรรมมิใช่ชื่อชาติพันธุ์ ในจารึกวัดศรีชุม มีการใช้คำว่าขอม เพื่อเรียกกลุ่มชนที่อยู่ทางใต้ของสุโขทัย ซึ่งอาจหมายถึงผู้ที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างไม่ใช่ชาวเขมรโดยตรง และในจารึกเดียวกัน หากต้องการกล่าวถึงเขมร จะใช้คำว่าเขมรตรงๆเลย ดังนั้น ขอมจึงไม่ใช่ชื่อชนชาติ แต่เป็นชื่อของกลุ่มวัฒนธรรม ข้อมูลทั้งหมดแอดก็สรุปมาจากนักวิชาการหลาย ๆ ท่าน หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ หากมีความเห็นเพิ่มเติมก็แบ่งปันกันได้ในคอมเมนต์ค่ะ